นี่ไง โบะโบะโบะ
มีแล้ว
บึบเอ้ย
เฮ้ย
<laughs> ผมขอแนะนำเพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ มี ID RoV มากมายให้จับจอง คงต้องลองเข้ามาดูกันสักหน่อย ลิงก์เพจผมทิ้งไว้ใต้คลิป <laughs> แสงมันต้องแบบสว่างคุมตัวอะไรอย่างเงี้ยนะน่าจะเท่
ซื้อสปอตไลท์มาสักประมาณ
<laughs>
10นี่เลย
ตีหลัง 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 เรียบร้อย โบ๊ะ บ๊อบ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  ต้องมีสมาธินะฮะเล่นคิวเลน เพื่อที่เราจะฟันหลัง ฮ่าฮ่าฮ่า เพื่อที่เราจะฟันหลัง
เฮ้ยทำไมลัมเบอร์มันเล่นอย่างนั้นนะ เอ้ยไม่ใช่ดิทีมบูด้วย
ปล่อยเข้าไป ขอตั้งใจฟังก่อนนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ เราฟาร์มแมนอยู่ เอาหลับฟอเรนลำแล้ว ดุกดิกดุกดิก นี่ มังกรเล็กต้องเป็นของเรา
โอ้แพนด้าฟิกเกอร์ตอบ
ฟิกเกอร์โยกเหรอ
เออ
ฟิกเกอร์โยกอีกแล้ว ผมเลือกเต็มอยู่เลยว่ะ
ใช่ได้มันเต็มเพราะผมเอาแต่ไอ้วันเดอร์ ถ้าบอกถ้าเอาเจาะร้อยมานี่แบบบอกเลยว่าตายแน่
จะสู้หรือเปล่า จะสู้หรือเปล่า เอาแม่งแพนด้าเลยไหมเนี่ย ตีหนึ่งตีสอง ตีสองมาแล้วโบ๊ะเฮ้ยโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะ สวย ไงล่ะ บอกแล้ว ขอแล้วกันมังกรอะไรวะเนี่ยแย่แย่
ดาร์ก
<laughs> ดาร์กดาร์กดาร์กแย่อย่างเดียวเลยแย่อย่างเดียว
เห็นเป็นตัวอะไรไว้ก่อนเลยเรียกแกเองเดียว
ไปครับผมไปครับ นี่คลิปกลางนี่เขาไม่เอา
เอาเองแหละ เฮ้ยเฮ้ยบนบินแล้วเอาบินไม่ขึ้นเรียบร้อยสวยตายแล้วเนี่ย
อีกหน่อยเดียวเลือดเอามัน
โอ้โหไม่ตาย
นอน
รอดักอยู่
ไม่มา เชื่อเลย
เดี๋ยวจะเชื่อ มาแล้วมาแล้วมาแล้วมันจะบินไหม
อ้าว
มันบินไหม
นี่ไง อ้าว
ไม่บินว่ะเฮ้ย
ไม่ชอ โบไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไปแล้ว เขาเรียกว่าไหลเขาเรียกว่าไหล
มาเพื่อรัดมาเพื่อรัด
มาเพื่อร้านเหรอเพื่อร้าน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพนด้าเฮ้ย
อีซี่เดินกันตายน่ะ ไม่น่ารอดแล้วแหละ <laughs>
ตีมังกรแบบเนียน
ใช่
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่เนียนแล้วพี่
สัตว์แม่งเลยแรงไหมอุ้ย
เฮ้ย จะตีแล้ว
นี่ไงเฮ้ยโอ้โหไม่ตาย4 วิ
ไอ้เธอ
บ๊อบเอ้ยโอ้โหเพชรด้ามาดัก ฮึบ
ออกมา
นี่ไง เออนำมากิ้งติดคงติดขื่ออะไรกันเล่า
ก่อนเล็กพี่เบค
จัดไป
เก็บเลือดก่อนแป๊บ
แน่เห็นนะแบบ รับพรรับพร
แอบมาเปล่าวะไม่แอบอ่ะ
แพนด้านี่มันเอาเยอะเอาเยอะจริงๆฮะแน่ฮะแน่ไปก็ได้
เจ้าเหรอ ไปก็ได้
ไปก็ได้ หนามาหนามา
เอาไหม
เล่นแม่งเลยเล่นแม่งดิ บาบเอ้ย เลือกมาดงมาเด้ง
โอ้ยได้สองได้สองเบคอันตีกัน รอรอรอ
3 นี่ไงเอ้ยโอ้โหมันขัดพอดีเลย
โดนโดนได้ได้เบคสวนมาเลยสวนมา
เจอเชิงกันหน่อยเป็นไงล่ะน้องๆไม่มาขัดตอนเราพุ่งเลยบ้าเอ้ย ไงล่ะ เกือบแล้วเกือบแล้วมาดับคลีต้องมา ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดานี่แรง <laughs> ไม่ใช่ละ รีเลือดรีเลือดเขาเรียกว่ารีเลือดกัน เมื่อสลิมจะเห็นแล้วนะ5 วินี่โดนแล้วนะโดดดิ เอานี่ก่อนเลย เอานี่ก่อนเลย เอานี่ก่อนเลยเอานี่ก่อนเลยเอ้ย เอานี่ก่อนเลย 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 ไม่นะไม่น่าเลยเรา โดนบินแล้วเฮือ อ้าวโดดติด
ออกว่าอย่างเงี้ย
นี่ไง นี่ไง
อะไรอ่ะ
ได้2 ทีแล้วเหรอสิ อะไร
<laughs> อะไรวะเนี่ย
หาให้มันเจอหาให้มันเจอ
เออ
โอเค อะไรอย่ามาโหดกับพี่นะนานๆ มาอีกแล้ว
จากตรงนี้แหละมา
ไปครับเราฟังไปฮะ โอ้โหพอเราได้ดาบคิ้วเราแรงมากเลยว่ะ
Power is everything.
ไปครับผม
Enjoy this.
เฮือ
ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
เฮือ โอเค
นู่นแล้ว
เฮ้ยแพนด้าไป ราวัง โบะ หมดครับหมดทีม วาบเลย
<laughs>
ขอบคุณ35ดาวนะครับผม ขอบคุณครับ
ว่า
เอาว่ะเริ่มมีดาวว่ะ
มาวงวับตรงนี้เฉย
เริ่มมีดาวว่ะ
เท่าไหร่แล้ว
เอา
มาแล้วแพนด้าแพนด้ามาแพนด้ามาแพนด้ามา
ว่ะ
มาเยอะ เยอะมันยกโอ้ยเห็นแล้ว
เฮ้ยมากับลับเบอร์ มันบนลับเบอร์ยังไม่ตายเอ้ยไม่ใช่ ชื่อว่าอะไรนะ
โอ้กูตีป้อมอย่างเดียวเลย มาเพื่อเอาป้อมไม่ได้เอาคน
An ally has been defeated.
ที่ เอาสวนอ้าว
ข้างบนนี่มันยังไม่นี่กันอีกเหรอ
อย่างไม้กับ สตาร์บินแล้ว
บุ๊บเอ้ย
เฮ้ย
<laughs> กูอ้อมมาก่อนที่มึงจะเดินมาอีกกูบอกเลย <laughs>
<laughs> จุกจุก
อ้อมไปก่อนที่คุณจะฟิกนะครับผมเขาเรียกว่าอ่านได้หมดแล้วคาดว่าอ่านได้หมด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรครับเนี่ยเราต้องไปเอาคลิปบนแล้วอย่างนี้ เขาเรียกว่าอ่านขราดนะฮะอ่านขราด โบ๊ะ
แพนด้าหายไปไหนวะ
โบ๊ะ เฮ้ยมันเอาอีกแล้วเหรอ จะเทรดกันปะล่ะ มันจะเทรดสู้ไม่ได้นะ <laughs> หยอกหยอกเอามันอ่อนอยู่หน่อย เฮ้ยเฮ้ยมัน
เฮ้ยไม่ตายแล้วนะ
เออ
ตายดีนะ
มันเห็นเหรอวะเนี่ย <laughs> ไปครับ เฮ้ยบ้าผมไม่ได้เล่นกับคนดูนะครับผม ต้องขออภัยจริงๆไปว่าผมฟาร์มดีๆกันดีกว่าหาตังค์ไปเบิร์ดเขาดีกว่าฮะ รู้สึกว่าตอนนี้แบบรู้สึกไม่ไหว สลิมต้องตายนะผมบอกเลย ผมจะให้มันตีบ้านนะอ้าว
เอา
โบเข้าไป
ไปปาดอกใส่ตาต้าเฉยโอ้โห
ตายไปหนึ่งตายไปหนึ่งตายไปหนึ่ง
เรียบร้อยตาต้าก็ตาย
ขี้อย่างแรงนะขี้อย่างแรง
ตายเถอะตายเถอะตาต้าตายเถอะเออนั่นแหละ
ขี้อย่างแรง เรียบร้อยมังกรไม่ล่ะลูกๆ พนานมาพนานมา ฮึบเฮ้ยโอ้โห คิกซี่เองก็ตายเร็วไปนอน คิกซี่เดินมาไม่ดูตามาตะเรือเลยกำลังจะฆ่าแพนด้าเลย มา ขอสักตาได้ไหมครับสักตาเหรอ เอาอ่ะมันเอาแล้วมันเอาแล้ว เยอะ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  ปาเข้าไป ไม่ตายจริงเหรอ วิ่งเป็นฟิก มันฟิก
เด็ก ปาดมัน
โบ โบ เอ้ยเอ้ยมันเร็วจังวะ
โอ้โห
เร็วเกินนอน
เร็ว ไอริมไอริมพี่เบก
ดักครับดักดักครับดัก เราจะดักฆ่าเราจะดักฆ่า ต้องมีมาสักคน
ชิว
ต้องมีมาสักคนแน่ๆ ไม่มีจริงเหรอ ถามจริงๆอะนะแพนด้าอยู่ตรงนั้น ไปครับเอาบับบูก็ได้ฮะ โอ้ยติดติดติด
Tower has been destroyed.
ไปครับไปไปครับไป เอาก่อนเลยตัวบางเนี่ยไอตัวนั้นตัวแหลมๆเนี่ยไม่ใช่ตัวบาง
บางอะไรวะ บางอะไรวะบางอะไรหนาสองตัวเลย
แพนด้าดักอีกแล้วไปไหน
เอ
ตายไปซะ
อตายเถอะ อีลิมอีลิม โอ้ยลิมปิกโยก
เฮ้ยจุ๊บ เข้าข้างในแม่งเลยเอ้ยตาย
เจ็บด้วยมันเจ็บด้วย
เฮ้ยเล่นกันแล้ว
An enemy has been defeated.
เคลียร์กลางละ
Double kill.
แพนด้ามันไปไหนวะ หายตัว
Triple kill.
ตายแล้วนอนเอ้ย
เออ จบเถอะอีอ่ะไอ้ด้าตัวเดียวเอง
นึกว่าจะไม่ตาย อย่าให้รู้นะ มา
Your team has destroyed a tower.
แกจะทำยังไงไอ้ด้าในเมื่อแกยืนตัวคนเดียว
คิดว่าคุณโหดเหรอแพนด้า
เอาวะ
ใช้ skill ไปแล้วโดดหนี flick หนี
เฮ้ยฟิกเกอร์ไปแล้ว
แล้วยังไง
ออกยังไงล่ะ
เดี๋ยวป้อมอย่าทะโล
ว่า
<laughs> แม่ง flicker เลยบ้าเอ้ย รีเรื่อยกัน
Onslaught.
มันยังไม่ไปนัวหน้าบ้านนะคือแพนด้าเขาก็ไม่อยากสู้อ่ะคือเขาก็กลัวตายอ่ะเออเขาจะหาเหลี่ยมล้วงดู <laughs> โอ
เฮีย้
เรายังไม่ได้สู้เลยเราสาจะรอดู
อ่าเรียบร้อย
<laughs>
เป็นด้าแม่งหาเรียบดีจัด
เหลือเชื่อเหลือเชื่อ เฉยเลยครับเฉยเลย เป็นไงฮะคิวเลนของผมอย่างกราว
Not bad, huh?